จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ นายกวินแสงนินกุล อายุ ยี่สิบสาม ปี อดีตทหารเกณฑ์ ก่อเหตุอุกฉกรรจ์ยิงผู้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะหลบหนีไปบ้านญาติ จังหวัดระนอง และยอมมอบตัวในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ขณะเดียวกัน รายการโหนกระแสได้มีการเปิดเผยคลิปบทสนทนา ระหว่างคนร้ายกับหนุ่มกรรชัย ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก และได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม กับการทำงานของพิธีกรหนุ่มกรรชัย ในบทบาทสื่อที่มีจรรยาบรรณ โดยไม่หวังเรตติ้งเหมือนกับสื่อบางสำนักที่นำเสนอตีแผ่เรื่องของคนร้ายตลอดเวลา ขอชมการนำเสนอข่าวอย่างมีสติ และมีจรรยาบรรณ รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนำเสนอของทางช่องสามและพี่หนุ่มกรรชัยด้วย แม้จะมีข้อมูลอยู่ในมือ สามารถนำมาออกเพื่อเรียกเรตติ้งได้ แต่งดนำเสนอเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และตัวประกัน หวังว่าจะเป็นบรรทัดฐานของสื่อมวลชนในคดีสะเทือนขวัญอื่นๆ ขอบคุณครับ บางช่องสัมภาษณ์คนร้ายแล้วเอามา on air ตอนเหตุการณ์ยังไม่สงบ เพื่ออะไรก็มิทราบ เฮียหนุ่มคุยกับคนร้าย เจรจาให้มอบตัว แล้วเอามาเผยแพร่หลังเหตุการณ์ยุติแล้ว และเฮียแกพูดตอนนำเสนอข่าว ตอนเหตุการณ์ยังไม่สงบ ย้ำตลอดว่าไม่เอาภาพสดจากเหตุการณ์มา on air ตอนนั้น เพราะมีบทเรียนจากโคราชมาแล้ว หล่อจังวะเฮียไม่ผิดหวังจริงๆ สื่อที่ดีไม่ใช่สื่อที่เร็วที่สุด แต่เป็นการรายงานข่าวที่ผ่านกระบวนการคิดและรายงานอย่างเป็นกลางและตรงไปตรงมา บอกให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้ว ช่วยมีวิจารณญาณในการนำเสนอด้วย รอบนี้ขออวยยศพี่หนุ่มจริงๆ หนุ่มกรรชัย โหนกระแส พี่หนุ่มทำถูกแล้วที่เอาเสียงสัมภาษณ์มาออกหลังจับคนร้ายได้ บางช่องน่ะ คนร้ายยังไม่โดนจับเลย แต่เอาคลิปเสียงมาเผยแพร่แล้ว คุณรู้หรือไม่ คนร้ายเขาเล่น เฟซบุ๊ก เขาดูข่าวด้วยนะ พี่หนุ่มโคตรมีจรรยาบรรณเลย เป็นสื่อที่มีจรรยาบรรณในการนำเสนอข่าวมากๆ สื่อที่ดีต้องแบบนี้ แล้วเป็นสื่อที่ช่วยเหลือประชาชน ช่วยพูดคุยกับคนร้ายให้มอบตัว แล้วนำมาเปิดหลังสถานการณ์คลี่คลายหลังจากคนร้ายมอบตัวแล้ว ชื่นชมพี่หนุ่มมากๆ คุณหนุ่มไม่ได้มาสายตรงจากสื่อมวลชน แต่คุณภาพเต็มเปี่ยม จิตวิทยาการเข้าถึงจิตใจ และความรู้สึกของบุคคลดีมาก สุดยอด ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ